วันนี้เรามาทำน้ำพริกกะปิกันนะคะ นี่นะคะน้ำพริกกะปิน่าอร่อยทุกบ้านทานอยู่แล้วนะคะ ส่วนผสม ส่วนประกอบจะแปะอยู่ใต้คลิปนะคะ ดูใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเรามาดูวัสดุกันนะคะ ส่วนของน้ำพริกนะคะ จะมีกะปิเผานะคะพริกขี้หนูกระเทียม น้ำปลามะนาวน้ำตาลปี๊บนะคะ มะเขือพวงกุ้งแห้งป่นนะคะกุ้งแห้งเดี๋ยวเรามาตำโขลกป่นนะคะกะปินี่เราเผามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ อัตราส่วนแปะอยู่ใต้คลิปนะคะอัตราส่วนแปะอยู่ใต้คลิปแล้วมีผักเครื่องเคียง ผักเครื่องเคียงวันนี้จะทำไข่ทอดกับ ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวต้มกะทินะคะหน่อไม้ต้มกะทินะ ปลาทูทอดนะคะ ถั่วฝักยาวต้มกะทิเนี่ยเราไปต้มกะทิ ทอดถั่วกันนะคะ แตงกวามะเขือ นะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะ ผ่ามะเขือกันนะคะวิธีกรรมวิธีการทำมะเขือนะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะเริ่มกันเลย อันดับแรกเลยเราตำกะปิกระเทียมนะคะกุ้งแห้งนะคะให้ละเอียดเลย ตำ3อย่างนี้ให้ละเอียดนะคะ ให้ขึ้นฟูเลยนะ กะปิจะมีเทคนิคอยู่เราเผามาแล้วนะคะมาตำให้ขึ้นฟู แล้วกะปิจะอร่อยนะคะ เทคนิคตัวแรกตัวนี้เองนะคะ เราตำไปจนละเอียดยิบเลย ให้ขึ้นฟูแล้วส่วนพริกน่ะ เราตำแค่บุบๆนะเราไม่ตำละเอียดนะคะน้ำพริกกะปิ พอเราตำได้แล้วเราใส่น้ำตาลลงไปตามนะคะใส่น้ำตาล แล้วเราตำไปสักระยะให้น้ำตาลเข้ากันดีนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บอร่อยที่สุดนะคะอร่อยจะเข้ากันดีกับกะปินะคะ พอเราตำได้ที่เราตามด้วยมะเขือพวงและพริกเลยนะคะ ทุกอย่างเราล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกกับมะเขือพวงแค่บุๆนะคะไม่ละเอียดนะไม่ตำละเอียดนะสองอันนี้ เพราะถ้าละเอียดไปก็ทำให้น้ำพริกไม่อร่อยนะคะ แค่พอแหลก พอเราตำได้ที่แล้วเราเติมมะนาวนะคะ มะนาวน้ำปลาเลยนะคะแล้วเราชิมรสเลยจะเอาน้ำพริกเหลวยังไงเราเติมน้ำร้อนได้นะคะถ้าจะเอาเหลวถ้าไม่เอาเหลว ก็บางคนก็ชอบข้นๆนะแค่น้ำมะนาวก็ข้นพอดีแล้ว พอเราตำเสร็จแล้วเราตักใส่ถ้วยนะคะ น้ำพริกน่ะสังเกตดู ลักษณะน้ำพริกกะปิถ้าจะอร่อยจะเป็นลักษณะนี้เลยนะข้นๆเหนียวๆนะคะ ไม่เหลวนะ น้ำพริกกะปิที่เหลวๆนะไม่ค่อยอร่อยนะคะ อยู่ที่เราปรุงรสอยู่ที่เราเทคนิคการทำมาตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ เราต้มถั่วฝักยาวกับกะทิให้เป็นลักษณะนี้เลยนะคะ ให้ถั่วสุกในกะทิเลยนะ แล้วเราเตรียมไปม้วนถั่วฝักยาวเป็นคำๆกันนะคะ เราไปกันเลย เราต้มถั่วฝักยาวในกะทิมาได้แบบนี้แล้วนะคะ เราทำเป็นคำ แบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเวลาขึ้นโต๊ะอาหารเนี่ยจะไม่เป็นเส้นๆนะ แต่ตัวถั่วดิบนะเป็นเส้นได้ เพราะใช้มือหยิบได้หรือใช้ช้อน ตักไปได้นะคะ ถั่วฝักยาวเราเทลงไข่เลยนะคะ แล้วเราไปทอดกันเลย เราเค้าไข่ให้ทั่วถั่วฝักยาวเลยนะ แล้วเราไปทอดเป็นแพรๆเลยนะคะ ถั่วฝักยาวกับไข่เราทอดไฟไม่แรงนะ ไฟไม่แรง แล้วเรากลับนะคะ กลับพอถั่วจะสุกเนี่ย เดี๋ยวเราสุกแล้วเราไปจัดจานกันเลยนะคะ พอเราทอดถั่วมาแล้วเรามาจัดจานกันเลยนะคะ แล้วเรามะเขือนี่ มะเขือแตงกวา และนั้นเนี่ยเราแช่เกลือ แช่มะนาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มือเราล้างสะอาดมาแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้มะเขือดำนะ แตงกวาไม่ดำนะ เราผ่าครึ่งให้พอดีคำนะคะ เพราะว่าเวลาขึ้นโต๊ะอาหารแล้ว เวลาทานเนี่ย เขาจะใช้ช้อนส้อม ตัก คำเดียวคำเดียวนะ ไม่เยอะนะ เขาจะไม่มานั่งกัด แบบเราอยู่บ้านนะ นี่นะคะ แล้วแตงนี่เราก็ทำให้พอดีคำ เทคนิคง่ายๆแต่สวยนะคะ เทคนิคง่ายๆไม่ยากเลย ทุกคนทำได้นี่นะคะ ส่วนประกอบ อยู่ใต้คลิปนะคะ อยู่ใต้คลิป ส่วนผักเครื่องเคียงทั้งหลาย มีอะไรก็จิ้มได้หมดนะ แล้วแต่เราจะมีวัสดุนะ ไม่จำเป็นต้องตามนี้ มีปลาทอด มีอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะ ส่วนถั่วดิบเราตัดท่อนให้เท่ากันนะ ถั่วดิบเราตัดท่อนให้เท่ากัน แล้วเรียง เป็นกองๆไว้นะคะ เรามีกับข้าวหลายอย่างเยอะแยะเนี่ย แต่ส่วนมากคนจะเลือกน้ำพริกนะ ไม่ว่าทุกภาค ไม่ว่าภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ คนจะเลือกชุดน้ำพริกก่อนนะคะ ไปทำบุญก็เหมือนกัน เราจัดจานไปให้เสร็จแล้วเรามาดูกัน น้ำพริกเราจัดจานมาเรียบร้อย หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าทานมากเลย ตัวน้ำพริกที่อร่อยเป็นแบบนี้นะ ฟูเลยนะคะ เพราะเราโขลก เทคนิคการโขลกกุ้งกับกะปิ กะปิเราเผามาเรียบร้อย กุ้งก็ทอดมาเรียบร้อยนะคะ พี่ปานขอตัวชิมนะคะ